และทีนี้มาดูนะคะเรื่องราวข่าวคราวในโซเชียลมีเดียนะคะปรากฏว่าวันนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของบุ้งทะลุวังค่ะเป็นประเด็นกันออกมาที่บอกว่าเป็นประเด็นกันออกมาเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าในเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ค่ะได้มีการเปิดเผยเนี่ยนะคะว่าบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมค่ะได้รับเงินทุนสนับสนุนจากองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างชาติแล้วก็มีการนำเอาเงินทั้งหมดนี่แหละโอนเข้าบัญชีส่วนตัว คือไม่ได้ใช้เงินของตัวเองนะคะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ยังบังคับให้เด็กในกลุ่มเนี่ยเขียนเอกสารขอทุนซึ่งมีข้อความค่ะว่า น้องๆอดีตกลุ่มทะลุวังฝากข้อความมาครับน้องเขาเป็นคนที่ถูกบุ้งเนี่ยบังคับให้เขียนเอกสารขอทุนใบเบิกเงินเป็นหลักฐานโต้แย้งจากที่บุ้งเนี่ยกล่าวอ้างบอกว่าใช้เงินของตัวเองในการสนับสนุนเด็กคนอื่นๆที่สำคัญก็คือทุนเนี้ยมาจากผลงานการเคลื่อนไหวของเด็กๆที่บุ้งเนี่ยดูแลกว่าสิบคนในการให้สัมภาษณ์กับทางประชาไทยของบุ้งหลักฐานการรับเงินจากทุนช่วยเหลือนักกิจกรรมที่ชื่อทุนนะคะว่า Relocation Assistance ของฟอรัมเอเชียค่ะในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลาก่อนการเคลื่อนไหวนะคะกับกลุ่มทะลุวังของบุ้งเนติพรนั่นเอง โดยสำหรับกลุ่มนะคะฟอรัมเอเชียนี้นะคะท่านผู้ชมคะเป็นเครือข่ายต่างชาติค่ะร่วมกันกับอีก ยี่สิบสาม ประเทศด้วยกันและสำหรับฟอรัมเอเชียเนี่ยก็ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในแต่ละประเทศค่ะปรากฏว่ามีหลักฐานค่ะท่านผู้ชมคะเป็นหลักฐานนะคะที่บุ้งเนี่ยเอาเงินสดที่ได้จากทุนเนี่ยเข้าบัญชีตัวเองเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะคะโอ้ยหลักฐานชัดเจนเลยนะคะใบเสร็จแล้วค่ะที่ทางเอเชียฟอรัมเนี่ยเขาจ่ายเงินให้กับบุ้งนะคะแล้วก็มีสลิปการโอนเงินเข้า ให้กับทางตัวบุ้งด้วยนะคะนี่บอกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ยังมีบทสนทนานะคะที่มีการพูดคุยก็คงจะ เปิดเผยกับทาง ซี เอส ไอ แอล เอ ก็จะเห็นข้อความหลุดออกมาบางตอนนะคะ แบบมันที่กูเขียนทุน manipulate ว่าจะต้องทำให้เพื่อน้องพอทำช้าเนี่ยก็ด่าไม่ทำก็บอกเห็นแก่ตัวแล้วก็แบบปลุกขึ้นกูขึ้นมาแต่เช้าขึ้นมาทำแต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนรับเงินนี่แหละเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์กันออกมาแล้วก็มีหลักฐานยืนยันด้วยผ่านทาง ซี เอส ไอ แอล เอ นะคะและเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่เองค่ะทำให้เจ๊จุกคลองสามค่ะได้ไปโพสต์เอาไว้ใน Twitter มีคนออกมาแฉบุ้งทะลุวังว่าใช้เด็กให้เขียนของเงินฝรั่งมาเคลื่อนไหวแต่เอาเข้าบัญชีตัวเองขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมพรรคก้าวไกลยังนิ่งเฉยอยู่ล่ะคะควรจะออกมาตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยนะตอนนี้หยกเนี่ยอาจกำลังตกเป็นเหยื่อของบุ้งอยู่ก็ได้นะไม่ห่วงสิทธิ์และสวัสดิภาพของเด็กกันแล้วเหรอคะไม่เท่านั้นค่ะเจ๊จุกคลองสามเนี่ยนะคะยังโพสต์ต่อไปอีกด้วยท่านผู้ชมว่า แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่หยกเนี่ยออกมาจากเรือนจำทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลน้องก็เป็นเงินของบุ้งที่ทำงานกับแฟนทำงานมาแล้วก็ไม่เคยคิดจะขอใครอันนี้เป็นประโยคนะคะที่บุ้งเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทางประชาไทยค่ะบอกว่าวันนั้นมาจนถึงวันนี้ที่หยกออกมาจากเรือนจำเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลน้องเป็นเงินของบุ้งที่ทำงานกับแฟนแล้วก็ไม่เคยคิดจะไปขอใครมาแต่ปรากฏว่านี้นะคะคนที่เคยอยู่ในการดูแลของบุ้งออกมาแฉแล้วก็มีหลักฐานยืนยันด้วยนะคะว่าไปรับทุนมาจากฟอรัมเอเชียละค่ะก็มาจากบทบาทการเคลื่อนไหวของเด็กๆนี่แหละแต่ว่าบุ้งเป็นคนรับเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊จุกคลองสามก็เอามาโพสต์ไว้เลยว่า โกหกประชาชนนี่นาที่จริงก็รับเงินจากฝรั่งมาแถมเอาเข้าบัญชีตัวเองด้วยเรื่องแบบนี้ต้องชี้แจงนะคะโอ้โหเมื่อมีการแฉกันออกมาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคงจะจำกันได้ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยไปฟ้องบุ้งเกี่ยวกับเรื่องของคดีค้ามนุษย์ด้วยน่าเป็นห่วงสำหรับบุ้งแล้วค่ะนะคะเจอหลักฐานแฉกันแบบนี้แล้วเรื่องถึงโรงถึงศาลกันด้วยนะคะกลายเป็นประเด็นใหญ่แน่ๆนายเดอะเมตตาดีค่ะก็ออกมาไล่เรียงแต่ละคนเนี่ยที่เคยอยู่ สนับสนุนนะคะอยู่เคียงข้างบุ้งละค่ะยายชาเตี้ยหลังม็อบสสก้าวไกลยังสนับสนุนการค้ามนุษย์อยู่หรือเปล่าครับเป็นการตั้งคำถามกันออกมาจากในเพจ Facebook เดอะเมตตาดีเลยค่ะก็สืบเนื่องมาจากการแฉของทาง ซี เอส ไอ แอล เอ นั่นเอง